ข่อยให้เขา15 กรัมร้อยไหม
15 กรัมร้อย
เออเพราะว่าห้องเฮาจังไดมันก็แตกออกอยู่แล้วผักบุ้งอะ ก็คือให้ค่าถุงเขานำแม่นบ่
ครับครับ
15 กรัมร้อย บางคนเขาให้12 กรัมแม่นบ่ล่ะ
ครับ เอามามาไปเอาปุ๋ยวี่ใส่วี่ใส่หรอไปวี่ใส่ก่อน
ข่อยสิใส่มือนี่ละ
เออ
เจ้าลงมาข่อยสิใส่เลย ตอนแรกข่อยสิเอาขี้ไก่มาใส่ดินี่แค่เจ้ามาพอดีข่อยสิเอาให้
โอ้ย เอา TPI เนี่ยแหละครับวี่ใส่เสื้อผมนี่
เอาบอกว่าใส่ขี้ข้าง
โอ้
มูลข้างข้าว อ๋อปุ๋ยไต่เป็น ปุ๋ยข้างไต่
ภาคใต้เด้อครับขายดีแฮง
ก็ใส่แต่อันนี้นะครับ
เขาใส่สวนปาล์มสวนนี่
ใส่มันก็หนาปานใหญ่ก็ได้
โอ้ดินดำนี่เลยไปดูดูนะ
แม่นบ่หำ
ดินมันดำ
โอ้ยคนขายต่างคนต่างขายขายบ่คือกันเพิ่นนั่นเราอธิบายแต่เพิ่นจะให้เฮาไปซื้ออันนี้เซลบอกให้เฮาเองเฮาก็ลุยเลย
วี่ใส่รถนี่ว่า
พอดีก็นั่งลอกไก่พอนะ
ใส่แบบจังเลย
แพงดิ
แม่คืองวยซักคักเดี๋ยวมันจะได้ใส่สี่สอบ จะเบิด แม่คือทำใจเอาอีก
ไอ้มันหูไปเลยแหละอ้ายมันแตกมันกำลังแตกไหมเพราะว่าเขาตัดหนอดใหม่ กำลังแตก อันนี้หนึ่งไรเดียวมันบ่อายจะว่า ฮะ แมนอยู่บ่
ถึงบ่ครับ
ไรกลัว แม่ม
กับแป้งหนึ่งแม่ก็ได้เบิ่งหน่อยนะ ของที่เราก็ย่างแบบตัวปากไก่หนึ่งของแม่ก็ได้เครื่องเดียวนะ
บ้านตัวได้หำ
แม่ได้เบิ่งหนึ่งหน่อยๆนึง
พ่อคนนี้ที่สอบ